หน้าที่คลาสสิกของมันก็คือรักษาสมดุลแคลเซียมแล้วก็ฟอสเฟตเนาะถ้าเราขาดสมดุลตรงนี้จะเสียไปร่างกายก็มีมีกระบวนการรองรับครับผมก็คือสลายกระดูกคุณเนี่ยแหละเนาะเพื่อมาทำให้ระดับแคลเซียมกับฟอสเฟตในเลือดไม่เสียไปแปลว่ากระดูกคุณจะอ่อนแอลงกระดูกก็จะพรุนง่ายเปราะง่ายน่วมเราเรียกว่าโรคกระดูกน่วมโรคกระดูกหักง่ายนะครับผม ส่วนหน้าที่อื่นๆของวิตามินดีอ่าเมื่อกี้กระดูกและฟันเนาะต่อมาก็จะเป็นควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์ควบคุมการแบ่งตัวของเซลล์ควบคุมการตายของเซลล์ให้มันเป็นปกติ แปลว่าขาดไปเนี่ยอาจจะนะครับผมเขาค้นพบว่ามันมีความสัมพันธ์กับการเป็นโรคมะเร็งเกิดขึ้นเนาะ ต่อมาก็คือหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันถ้าวิตามินดีต่ำเนี่ยภูมิคุ้มกันก็จะไม่แข็งแรงครับผมเราอาจจะติดเชื้อง่ายเนาะเป็นโรคติดเชื้อเช่นโรคที่คนอื่นไม่ค่อยเป็นกันนะวัณโรคอย่างเงี้ยฮะเนาะ ส่วนอื่นๆอันนี้แถมนะครับเขาค้นพบว่ามีรายงานค้นพบว่าวิตามินดีเนี่ยสัมพันธ์กับการเกิดโรคหลายๆโรคไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจโรคมะเร็งโรคเข่าเสื่อมโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองอย่างเงี้ยในงานวิจัยในงานสำรวจเขาค้นพบว่าเออคนขาดวิตามินดีเนี่ยเป็นโรคพวกนี้มากขึ้นอ่าโรคอ้วนอีกโรคนึงอ่ะ ก็ถ้าสมมุติว่า เราป้องกันก็คือวิธีป้องกันหนึ่งใน protective factor หรือว่าปัจจัยที่ทำให้เราห่างไกลโรคพวกนี้มากขึ้นเนาะก็คือเสริมวิตามินดีไปก่อนนั่นเอง